สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงาน EURO BEST จะพาทุกท่านไปเดินเยี่ยมชมงานมหกรรมสมุนไพรครั้งที่ ยี่สิบสอง กันค่ะ
ตอนนี้นะครับเครื่องจักรของเราได้จัดตั้งอยู่ที่บูธเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แถมยังมีอีกหลากหลายโมเดลเลยนะครับที่อยู่ที่งาน และก็ยังมีพี่ๆเซลล์นะครับที่อยู่ที่บูธเพื่อช่วยให้ความรู้กับทุกท่านอยู่ด้วยนะครับ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันเลยค่ะว่าบรรยากาศในงานเป็นอย่างไรกันบ้าง และผู้คนที่มาเยี่ยมชมบูธของเรารู้สึกยังไงกันบ้างค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงหน้างานเรียบร้อยแล้วค่ะ บรรยากาศคึกคืนมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพากันเข้าไปข้างในเลยนะคะ
วันนี้นะครับบูธ EURO BEST ของเราก็อยู่ข้างในแล้ว เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะครับว่าที่บูธเป็นยังไงกันบ้าง ไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่บูธ EURO BEST แล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาถามพี่เซลว่าวันนี้เรารู้สึกยังไงบ้างนะครับ สวัสดีครับ วันนี้พี่เฟิร์นรู้สึกยังไงบ้างล่ะครับ
บรรยากาศที่บูธตอนนี้นะคะ ก็มีผู้ร่วมสนใจเข้ามาสอบถามเกี่ยวกับข้อมูลผลิตภัณฑ์เครื่องจักรแล้วก็มาเยี่ยมชมบูธอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ แล้วก็เกินความคาดหมายมากเลยค่ะวันนี้
แล้ววันนี้ EURO BEST เอาอะไรมาโชว์บ้างเหรอครับ
วันนี้นะคะก็จะมีเครื่องจักรเกี่ยวกับแปรรูปสมุนไพรนะคะ ก็จะมีตู้อบลมร้อนค่ะ เครื่องสกัดด่วน เครื่องสเปรย์ดรายแล้วก็เครื่องกลั่นน้ำมันหอมระเหยค่ะ
อยากทราบอะค่ะว่าเครื่องที่ได้รับความสนใจที่สุดในบูธนะคะ ที่ลูกค้าเข้ามาสอบถามกันเยอะมากที่สุดนะคะคือเครื่องอะไรเหรอคะ
เป็นเครื่องสเปรย์ดรายค่ะ แปรรูปของเหลวกลายเป็นผงค่ะ ซึ่งเครื่องสเปรย์ดรายของเรานะคะ ก็ได้รับความนิยมในไทยอันดับหนึ่งเลยนะคะ และก็มีค่ายิวสูงสุดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งสูงสุดที่สุดเลยในประเทศไทยค่ะ เครื่องสเปรย์ดรายใช่ไหมคะ ก็แปรรูปสมุนไพรกลายเป็นสมุนไพรผง หรือว่าเป็นน้ำนมกลายเป็นน้ำนมผงค่ะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ที่กลายเป็นผงนะสามารถต่อยอดเป็นตัวอื่นนะคะ ได้หลากหลายเลยค่ะ
เห็นว่ามีรับทดลองผลิตด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ บริษัทของเรานะคะ นอกจากขายเครื่องจักรแล้วใช่ไหมคะ ก็มีรับจ้างผลิต โอ อี เอ็ม ด้วยนะคะ ซึ่งลูกค้านะคะสามารถนำวัตถุดิบนะคะ เข้ามาให้เรานะคะ แปรรูปได้ค่ะ
สมมุติว่าถ้ามีลูกค้าค่ะที่สนใจจะซื้อเครื่องจักรหรือว่าสนใจที่จะทดลองผลิตกับเราค่ะ สามารถติดต่อได้ช่องทางไหนบ้างคะ
เป็นเบอร์โทรนะคะ ศูนย์สอง ห้าเจ็ดสี่ สองสองเจ็ดห้า หรือข้อมูลตามด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ
ขอบคุณพี่เฟิร์นมากๆเลยนะครับสำหรับข้อมูลในวันนี้
ได้ข้อมูลครบถ้วนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปฟังเสียงจากผู้เข้าเยี่ยมชมบูธของเรากันต่อเลยดีกว่าค่ะ ว่ารู้สึกยังไงบ้างกับบรรยากาศงานกับบูธของเราหรือเครื่องจักรของเราในครั้งนี้ค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับ วันนี้รู้สึกเป็นยังไงบ้างเหรอครับที่ได้มาร่วมงานมหกรรมสมุนไพรไทยครั้งที่ ยี่สิบสอง นี้เหรอครับ
ค่ะวันนี้นะคะก็รู้สึกว่าสนุกมากแล้วก็มีหลากหลายอย่างให้ดูเลยค่ะ
ได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับสมุนไพรไทย ผลิตภัณฑ์ที่ได้มาจากสมุนไพรไทย แล้วก็ภูมิปัญญาท้องถิ่นค่ะ
แล้ว เห็นบูธยูโรเบสเนี่ยคือมีจุดเด่นแล้วก็มีอะไรที่น่าดึงดูดตาบ้างเหรอครับ
เท่าที่เห็นนะคะก็เห็นว่ามีเครื่องจักรเยอะมากมายเลย ซึ่งก็น่าสนใจน่าจะสามารถใช้ในพวกอุตสาหกรรม หรือว่าผลิตสินค้าต่างๆค่ะ
ก็น่าจะเป็นเครื่องสเปรย์ดายค่ะ เพราะว่าสามารถทำให้ของเหลวกลายเป็นผงได้ค่ะ
ในส่วนของเอ่อความรู้สึกโดยรวมวันนี้ค่ะ ได้เห็นเอ่อเครื่องจักรของไทยแล้วนะคะ ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเอ่อการผลักดันอุตสาหกรรมไทย หรือว่าการช่วยเพิ่มมูลค่าสินค้าหรือว่าสมุนไพรไทยอะค่ะ มีความรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
ค่ะก็ รู้สึกว่าภาคภูมิใจค่ะ เพราะว่ามันแสดงให้เห็นว่าคนไทยนะคะ มีศักยภาพมากพอในการสร้างเทคโนโลยี หรือว่าเครื่องจักรต่างๆ ค่ะ
ก็รู้สึกภูมิใจนะคะที่เครื่องจักรของไทยสามารถเพิ่มมูลค่าของสมุนไพรไทย แล้วก็สามารถเข้าไปแข่งในตลาดโลกได้ค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่มาร่วมสัมภาษณ์ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ก็จบไปกันแล้วนะคะสำหรับภาพบรรยากาศในงานมหกรรมสมุนไพรแห่งชาติครั้งที่ ยี่สิบสอง ค่ะ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามและให้ความสนใจบูธของ EURO BEST นะคะ แล้วพบกันใหม่ในงานและกิจกรรมครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ